สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องมาเล่า เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่ขับรถจากในเมืองเพื่อจะกลับบ้าน ซึ่งทางกลับบ้านนั้นเปลี่ยวมาก แทบไม่มีบ้านคนทำให้เขาได้เจอกับเรื่องหลอนๆ เรื่องเล่าข้างกองไฟค่ำคืนนี้ เสนอเรื่อง ทางเปลี่ยว สาย 407 ทางเปลี่ยวสาย 407 เป็นถนนสายรองที่เชื่อมระหว่างอำเภอเล็กๆ กับตัวเมือง เส้นนี้คนพื้นที่รู้กันดีว่า ไม่ค่อยมีใครกล้าขับผ่านตอนกลางคืน เพราะมันเงียบเกินไป ยาวเป็น10 กิโล โดยไม่มีบ้านคนสักหลัง มีแต่ป่ารกกับไร่อ้อยสลับกันไปเรื่อย บางคืนมีหมอกลงหนา บางคืนมืดจนมองไม่เห็นแม้แต่เส้นแบ่งเลน คนแก่ในหมู่บ้านเคยเตือนว่า ใครขับตอนเที่ยงคืน อย่ามองข้างทาง อย่าจอดรถรับใครเด็ดขาด แต่นนท์ชายหนุ่มวัย 29 ปี ที่เพิ่งย้ายงานจากในเมืองกลับมาบ้านเกิด ไม่เชื่อเรื่องแบบนั้นหรอกครับ คืนนั้น เขาเพียงอยากขับรถกลับบ้านหลังเลิกงานช้า แต่กลับได้เจอกับสิ่งที่ทำให้เขา ไม่กล้าขับผ่านถนนเส้นนั้นอีกเลยตลอดชีวิต
เวลาประมาณตี 1:30นนท์ขับรถกระบะเก่าโตโยต้าสีขาว วิ่งอยู่บนถนนสาย 407 เพียงลำพัง มีเพียงไฟหน้ารถสองดวงที่ฉายทะลุความมืด เสียงเครื่องยนต์ดังผสมกับเสียงลมพัดผ่านข้างทางที่เงียบจนขนลุก เขาเปิดเพลงเบาๆ เพื่อคลายความเงียบ แต่กลับรู้สึกว่ามันยิ่งทำให้บรรยากาศอึดอัด สองข้างทางเป็นทุ่งอ้อยที่ยาวสุดลูกหูลูกตา ลมพัดใบอ้อยให้เสียดสีกันดังสู้สู้ บางจังหวะมีหมอกบางๆลอยอยู่บนพื้นเหมือนควันขาว ผ่านไปสักพัก เขาสังเกตเห็นเงาอะไรบางอย่างอยู่ข้างถนนด้านหน้า เหมือนคนกำลังเดินอยู่ช้าๆ นนท์ชะลอรถ แสงไฟหน้ารถส่องให้เห็นชัดว่า เป็นหญิงสาวคนหนึ่ง ผมยาวใส่ชุดนักศึกษาขาวดำ เดินหันหลังให้รถ ก้มหน้าเหมือนกำลังร้องไห้ นนท์รู้สึกแปลกใจ กลางดึกขนาดนี้ นักศึกษามาทำอะไรบนถนนเปลี่ยวแบบนี้ เขาจอดรถชิดไหล่ทาง ลดกระจกลงถามเสียงเบาๆ น้องครับ ไปไหนครับ ดึกแล้วอันตรายนะ จะให้ไปส่งไหม หญิงสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆ แต่แทนที่จะตอบ เธอกลับยิ้ม รอยยิ้มที่แข็งและเย็นเฉียบ ดวงตาเบิกโพลงเหมือนคนไร้วิญญาณ นนท์หัวใจเต้นแรง สัญชาตญาณเตือนให้รีบไปจากที่นั่น เขาเหยียบคันเร่งออกทันที โดยไม่กล้าหันกลับไปมองอีก
เขาพยายามบอกตัวเองว่าคงตาฝาด แต่หลังจากนั้นไม่ถึง 10 นาที เสียงโทรศัพท์ในรถก็ดังขึ้น เบอร์แปลก ไม่มีชื่อในเครื่อง นนท์ลังเล แต่ก็ตัดสินใจกดรับ ฮัลโหล ใครครับ เสียงปลายสายแผ่วเบา เหมือนคนอยู่ใกล้ๆไมค์มากเกินไป ทำไมไม่จอด รับฉัน นนท์หน้าเสีย เขารีบวางสายทันที และปิดเสียงโทรศัพท์ แต่ในกระจกมองหลัง เขาเห็นบางอย่างที่ทำให้แทบหยุดหายใจ เบาะหลังมีเงาของผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ เธอก้มหน้า ผมปกฟาหนักจนมิด ชุดนักศึกษาขาวสะท้อนแสงไฟเรืองๆในความมืด นนท์แทบสติแตก เขาเหยียบคันเร่งสุดแรง รถพุ่งไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่ง เสียงลมหวีดหวิว เสียงใบอ้อยข้างทางพัดกระแทกกันดังระงม แต่ไม่ว่าจะขับเร็วแค่ไหน ภาพในกระจกก็ยังอยู่ หญิงสาวคนนั้นยังนั่งอยู่ที่เดิม ไม่ไหวติง
เขาเกือบจะร้องไห้ออกมา จนถึงทางโค้งใกล้สะพานไม้เก่าๆ ซึ่งเป็นจุดที่คนเคยเล่าว่า เคยมีอุบัติเหตุรถนักศึกษาตกลงไปเมื่อหลายปีก่อน นนท์จำได้ ข่าวนั้นพูดถึงหญิงสาวปีสุดท้ายที่เสียชีวิตคาที่ ใส่ชุดนักศึกษา และไม่มีใครกล้าผ่านทางนี้อีกเลย ทันใดนั้น ไฟหน้ารถกระพริบวูบ เครื่องยนต์กระตุก แล้วก็ดับสนิท ความมืดกลืนกินทุกอย่างรอบตัว มีเพียงแสงจันทร์รางๆ ที่ส่องลอดหมอกลงมา นนท์มือสั่น เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแต่ไม่มีสัญญาณ พอเงยหน้าขึ้นอีกที ที่ฝากระโปรงหน้ารถ มีรอยมือเปื้อนโคลนเต็มไปหมด และที่กระจกหน้ารถ มีเงาผู้หญิงยืนแนบอยู่ ผมเปียกปอน หยดน้ำไหลอาบแก้ม ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนจมน้ำ เธอค่อยๆ ยกมือขึ้นแตะกระจก แล้วเอียงหัวช้าๆ ช่วย ฉัน ด้วย เสียงกระซิบลอดเข้ามาในรถโดยที่กระจกปิดอยู่สนิท นนท์กรีดร้องลั่น กดสตาร์ทรถสุดแรง เครื่องติดขึ้นอย่างปาฏิหาริย์เขาเหยียบคันเร่งพุ่งหนีออกมาทันที ไม่กล้าเหลียวหลังแม้แต่น้อย
กว่ารถจะถึงหมู่บ้านที่เป็นชุมชน เขาแทบหมดแรง จอดที่ปั๊มแล้วลงไปหอบหายใจ แต่พอหันกลับไปดูที่ท้ายรถ มีเศษโคลนแฉะๆติดอยู่เต็มกันชนหลัง และมีป้ายชื่อมหาวิทยาลัยเล็กๆ ที่หลึกห้อยอยู่ นนท์นำเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนฟังในภายหลัง คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านบอกว่า นั่นแหละ ผีเด็กนักศึกษาที่ตายตรงสะพานไม้ทางสาย 407 นั่นแหละ เขามักมาขอให้คนช่วยกลับบ้าน แต่ไม่มีใครพาเขาไปถึงสักที ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครเห็นนนท์ขับผ่านเส้นทางนั้นตอนกลางคืนอีกเลย ทุกครั้งที่เขาจำเป็นต้องกลับดึก เขาจะยอมอ้อมไกลกว่า 20 กิโลเมตร เพื่อไม่ต้องเจอเธอคนนั้นอีกครั้ง ซึ่งนี่แหละครับ คือเรื่องหลอนของนนท์สำหรับค่ำคืนนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ